เวลาเรียนภาษาไทย ยี่สิบ นาทีกับคุณแม่แบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็เรียนภาษาไทยกับครูเนยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์หนึ่งชั่วโมง แล้วก็เรียนกับคุณแม่อีก ยี่สิบ นาทีหนึ่งครั้ง คือกำหนดให้มันชัดเจน และต้อง take it serious นะคะ แล้วก็ต้องเรียนตามเวลาที่กำหนดไว้ วิธีเนี่ยก็จะช่วยให้ผลของการพัฒนาการฝึกมันได้ผลชัดเจนและเห็นผลมากขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับครูเนยเดมี่วันเลิร์นไทยร่วมกับ ที เอส แอล ที เค นะคะ วันนี้ครูเนยก็จะมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังนะคะ เกี่ยวกับการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนภาษานะคะสำหรับใครนะคะ คุณแม่หรือว่าคุณครู หรือว่าแบบภรรยากำลังสอนภาษาไทยให้คุณแฟนคุณสามีแล้วรู้สึกว่ามันพัฒนายากแล้วไม่ค่อยเห็นผลของการลงแรงและความเหนื่อยยากในการเรียนภาษานะคะ คุณเนยจะมาแนะนำเทคนิคการสร้างบรรยากาศนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าการเรียนและเวลาที่เสียไปเนี่ยมันเห็นผลมากขึ้นนะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับวิธีแรกนะคะ ก็คือการฝึกพูดกับคนรอบตัวนะคะสำหรับคุณแม่หรือคุณแฟนนะคะ ที่อยากจะสอนภาษาให้คนใกล้ตัวนะคะ นอกจากที่เราควรจะลงเรียนภาษาเป็นจะเป็นนะนะคะ <laughs> เช่นมาลงเรียนกับ ที เอส แอล ที เค หรือไม่ก็ลงเรียนกับครูเนยเดมี่วันเลิร์นไทยประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เราก็ควรจะพูดกับคนใกล้ตัว อาจจะเริ่มพูดด้วยคำง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มพูดเป็นประโยคได้เอง อันต่อมานะคะ เทคนิคที่สองเนาะ ก็คือการติดป้ายคำศัพท์ ช่วยให้จำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะคะ เช่นอะไร เช่น อาจจะติดป้ายตามโต๊ะ โพสต์อิทก็ได้ว่า ว่าภาษาไทยเนี่ย table คือโต๊ะ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็ติดหน้าประตูห้องน้ำว่าอันนี้เรียกว่าห้องน้ำ ติดหน้าเก้าอี้ ว่าอันนี้เรียกว่าเก้าอี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อดีของวิธีนี้นะคะ ก็คือช่วยลดการทะเลาะกันภายในครอบครัวนะคะ เพราะว่าบางกรณีเนี่ยคุณแม่หรือคุณภรรยาเนี่ยอยากจะให้สามีหรืออยากให้ลูกฝึกภาษาไทยเนาะ แล้วก็พยายามจะพูดไทยอยู่นั่นแหละ หรือไม่ก็อาจจะลืมที่จะต้องพูดไทยกับคนในครอบครัว แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะจบด้วยการแบบ บ่นให้กันทะเลาะกันอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราติดเป็นป้ายบอกไปเลยว่ามันคือคำว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะค่อยๆซึมซับไปด้วยตัวเอง จนในที่สุดจำได้จำได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นการ์ดใหม่แบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็ถ้ามีการ์ดคำศัพท์นะคะ ก็ใช้เป็นการ์ดคำศัพท์ก็ได้นะ ใครสนใจการ์ดคำศัพท์ติดต่อซื้อที่ ที เอส แอล ที เค ได้เลยนะคะ บอกว่าดูวิดีโอกับครูเนยนะ เอาส่วนลดไปเลยเนาะและข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเทคนิคการกำหนดเวลาเรียนแบบชัดเจนนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าครูเนยแนะนำว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยควรทำตารางชีวิตออกมา และกำหนดไปเลยว่าวิชาภาษาไทยเนี่ยจะต้องเรียนเวลากี่โมงถึงกี่โมง ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยอาจจะแบบเวลาเรียนภาษาไทย ยี่สิบ นาทีกับคุณแม่แบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็เรียนภาษาไทยกับครูเนยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์หนึ่งชั่วโมง แล้วก็เรียนกับคุณแม่อีก ยี่สิบ นาทีหนึ่งครั้ง คือกำหนดให้มันชัดเจน และต้อง take it serious นะคะ แล้วก็ต้องเรียนตามเวลาที่กำหนดไว้ วิธีเนี่ยก็จะช่วยให้ผลของการพัฒนาการฝึกมันได้ผลชัดเจนและเห็นผลมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ของการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนภาษาเนาะ ใครเอาไปใช้และได้ผลเป็นยังไง อย่าลืมมาเล่าให้ครูเนยฟังนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ